สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังปูพรมนะครับ ของรถ Camry นะครับ Camry รุ่นล่าสุดนะครับ สองจุดห้า Premium นะครับ เราไปดูภายในกันแล้วกันนะครับผม วันนี้ฝนตกหน่อยนะครับ ดูด้านในนะครับ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ พรมรุ่นนี้ของ Camry สีดำด้ายดำนะครับ ด้านหลังนะครับ ผู้โดยสารตอนหลัง สีดำด้ายดำนะครับ เข้ารูปกันสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ สีดำด้ายดำ ปูแล้วสวยงามมากครับ เข้ากับตัวรถเป็นอย่างดี ไฟสีฟ้านี่ ambient light นะครับ ห้องโดยสาร ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าผู้ขับขี่นะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ก็จะมีแผ่นกันลื่นไว้ให้นะครับ เราปูด้านในค่อนข้างจะลึกนะครับ สวยงามมากครับ ท่านใดสนใจสอบถามกันมาได้นะครับสำหรับรถ Camry นะครับ โอเคครับ